ล่าเรื่องเล่าชุดลึกลับแดนเหนือ วันนี้ขอเสนอเรื่องราวตำนานอันเป็นอมตะของขุนสามลอกับนางอูเป่ม เมื่อนานมาแล้ว ณ เมืองเชียงตองหรือเกงตองของรัฐฉาน มีเศรษฐีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งฝ่ายสามีนั้นชื่อว่านายลุงติงนะ ส่วนฝ่ายภรรยานั้นชื่อว่ากันทการหยง ทั้งสองได้แต่งงานอยู่กินกันมานานหลายปี จึงมีบุตรชายคนแรกและเป็นเพียงคนเดียวอันมีชื่อว่าขุนสามลอ เมื่อขุนสามลอเติบโตขึ้นก็กลายเป็นหนุ่มรูปงามที่สาวน้อยสาวใหญ่ทั้งหลายต่างพากันหลงรัก แต่มีหญิงสาวอยู่คนหนึ่งชื่อนางอูแปม ที่แม่ของขุนสามลอนั้นอยากจะได้มาเป็นลูกสะใภ้ แต่ฝ่ายบุตรชายกลับไม่เคยสนใจในหญิงใดเลย แต่เมื่อครั้นถูกผู้เป็นแม่รบเร้าให้แต่งงานกับนางอูแปมบ่อยๆเข้า ขุนสามลอจึงหาทางหลบเลี่ยงบ่ายเบี่ยงโดยการเดินทางไปค้าขายยังทางภาคตะวันออกเฉียงใต้ของรัฐฉานเสีย ในระหว่างทางเขาก็ได้แวะพักที่เมืองกึ๋ง และณที่นี้เองที่ทำให้ขุนสามลอได้พบรักกับนางอูเป๋ม สาวงามที่สุดของเมืองนี้ หลังจากที่ได้พบรักกันได้ไม่นานทั้งคู่ก็ตัดสินใจร่วมหอลงโรงกัน ไม่นานนักนางอูเป๋มก็ได้ตั้งท้องได้ 4 เดือน ขุนสามลอจึงได้พาเมียรักกลับมายังบ้านของตน เมื่อทั้งสองกลับไปถึง นางกันทการหยงผู้เป็นแม่ก็เกิดไม่พอใจเป็นอันมาก ที่ขุนสามลอนั้นแอบหนีไปแต่งงานกับสาวอื่น ที่ไม่ใช่นางอูแปมคู่มั่นคู่หมายที่นางเป็นฝ่ายจัดหาให้ จึงเกิดเหตุการณ์ทำนองที่ว่าแม่ผัวชังขี้หน้าลูกสะใภ้เข้าอย่างจัง และนางกันทการยงก็กระทำการกลั่นแกล้งลูกสะใภ้ของตนเองสารพัดสารเพวิธีในช่วงที่ขุนสามลอออกไปค้าขายยังต่างเมือง วันหนึ่งฝ่ายแม่ผัวได้ออกอุบายให้ลูกสะใภ้ออกไปเล่นน้ำที่ท่าน้ำ ระหว่างนั้นก็แอบทำกับดักเอาไว้โดยซ่อนของมีคมไว้ใต้บันไดที่แกล้งทำให้ชำรุดไว้ก่อนแล้ว เมื่อนางอุเปมกลับมาจากท่าน้ำและเดินขึ้นบันไดมา นางจึงเกิดเสียหลักล้มลงใส่กับดักนั้นจนแท้งลูก นางรู้ดีว่านี่เป็นฝีมือของแม่สามี จึงได้หนีกลับบ้านเกิดที่เมืองกึ๋งในทันที นางอูเปมได้นำศพของลูกไปวางไว้ที่ตอไม้แห่งหนึ่ง และกล่าวว่า ไม่ว่าพ่อของลูกจะอยู่ที่ไหนก็ตามขอให้ลูกจงตามหาพ่อให้พบนะ ไม่นานนักทารกน้อยก็กลายร่างเป็นนก แล้วก็ส่งเสียงร้องเรียกว่าต้องรอต้องรอ ซึ่งคนไทยใหญ่ได้ตั้งชื่อนกชนิดนี้ว่า นกต้องรอ โดยเชื่อว่าเสียงร้องต้องรอต้องรอของมันนี้เป็นเสียงเรียกหาพ่อ ตามตำนานขุนสามลอนี่แหละครับ เมื่อนางอูเป่มกลับมาถึงเมืองกึ๋งก็ได้เสียชีวิตลงในอ้อมกอดของผู้เป็นพ่อและแม่ ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่ขุนสามลอได้กลับมาจากการค้าขายพอดี และเมื่อกลับมาถึงบ้านแล้ว ไม่พบหน้าเมียรักขุนสามลอจึงออกเดินทางไปตามหานางยังเมืองกึ๋ง ในระหว่างทางนั้นก็พบเข้ากับนกต้องลอซึ่งกำลังส่งเสียงร้องเหมือนกับเรียกหาพ่ออยู่ และเมื่อมาถึงเมืองกึ๋งแล้ว จึงได้รู้ว่านางอูเป่มนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว และด้วยความเศร้าโศกเสียใจเป็นอันมาก ขุนสามลอจึงใช้ดาบแทงตัวตายตามเมียรักไป ในระหว่างการจัดพิธีงานศพของคนทั้งคู่นั้น นางกันทการหยงก็ได้นำเอาไม้ไผ่สามปล้องมากั้นกลางหลุมศพของทั้งสองไว้ เพื่อเป็นการขัดขวางไม่ให้ทั้งคู่ได้พบรักกันอีกในชาติหน้า ความเชื่อดังกล่าวนี้จึงเป็นที่มาของความเชื่อเรื่องดวงดาวของชาวไทยใหญ่ที่ว่า หากมองเห็นดวงดาวสองดวงอยู่ตรงข้ามกัน และมีกลุ่มดาวเล็กๆสามดวงเรียงตัวกัน กั้นกลางระหว่างดวงดาวทั้งคู่นั้นอยู่ นั่นก็หมายถึงไม้ไผ่ที่นางกันทการหยงนำไปกั้นศพของทั้งคู่เอาไว้นั่นเอง นอกจากนี้แล้วยังมีเรื่องเล่าสืบขานกันต่อมาอีกว่า ก่อนที่นางอูเป่มจะตายนั้น นางได้อธิษฐานเอาไว้ว่า อย่าให้หญิงสาวเมืองกึ๋งมีรูปร่างหน้าตาอันสวยงามอีกเลย เพราะไม่อยากให้ประสบพบเจอกับเหตุการณ์เหมือนกับตนเองอีก ซึ่งก็ไม่มีใครยืนยันได้ว่าเรื่องนี้เป็นความจริงหรือไม่อย่างไร แต่สำหรับตำนานรักเรื่องนี้ชาวไทยใหญ่เชื่อกันว่ามันเป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นมาแล้ว เพราะมีชื่อเมืองต่างๆปรากฏอยู่จริงในรัฐฉาน และก็เป็นตำนานที่โด่งดังมาก จนนักร้องชาวไทยใหญ่นำไปแต่งเป็นเพลงทำให้ตำนานนี้เป็นที่รู้จักกันในกลุ่มคนรุ่นใหม่มาจนถึงทุกวันนี้ และนี่ก็คือตำนานรักอันลือลั่นในกลุ่มชนชาวไทยใหญ่ ทั้งในรัฐฉานและในประเทศไทย โดยเฉพาะที่แม่ฮ่องสอน ให้ความเชื่อถือและเล่าขานกันสืบมาอย่างยาวนาน แลเฮย